ผมมองเนาะ ชาวบ้านเราเนาะ ถ้าวางแผนเหมือนคุณอาอยู่ได้สบายเลยนะ
ก็อยู่ได้สบาย เราก็เก็บพริกไปวันๆได้วันละสามสี่ร้อยก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม เคยคิดไหมครับว่าเราจะต้องมาทำอย่างนี้
ไม่เคยคิด แต่ก่อนก็ทำนาเลยไหมเนี่ย แต่เอามาทีหลังมาปลูก พริกปลูกหญ้าเออเราก็สบายไม่ต้องไปเดินไปเลี้ยง
อืม ครับผม
แถมได้เงินด้วย
อืม แสดงว่าตอนนี้วัวแทบที่จะไม่ได้ปล่อยเลย
แทบจะไม่ได้ไป
ให้อยู่แค่ในพื้นที่ของตัวเอง
อยู่แค่นี้
อ๋อ ครับผม คอกก็ไม่ได้ปิดด้วยใช่ไหมครับ
ไหน
คอกเปิดตลอดเลยใช่ไหมครับนั่น
เปิดตลอดนอกจากไล่เข้าถึงปิด
อ๋อ ครับผม
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็หญ้าเราด้วย
นี่นี่ เออนี่ก็ยาเราด้วย
โอ้ อู้สวยนะ
กินเหลือเฟือ ถ้าฝนตกมาเนี่ย กินยังไงก็ไม่หมด แต่เราไม่ขาย
ทำไมถึงไม่ขายครับ
ไม่ขายเอาไว้ ให้มันกินจนมันนอนเลย
<laughs>
<laughs> กินจน
จนเบื่อเลย
เออ
ใช้คำอย่างนี้เลยโอ้
ใช่อย่างนี้เลยเอาถ้าฝนตกจริงนะไม่ใช่นะ
ครับผม เหลือกินเหลือใช้เลยหญ้าที่นี่ <laughs> ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เอาเหลือกินเหลือใช้เอาแต่สวนพริกก็เหลือกินแล้วเยอะ เอาก็หญ้าเราเยอะ
โอ้หญ้าเยอะเลย ใช้ปุ๋ยอะไรครับคุณอา
ก็ หว่านยูเรีย
หว่านยูเรีย
เออยูเรียฝนตกมานี่ หว่านยูเรียเลย
ครับผม แล้วได้ใช้ขี้วัวผสมบ้างไหมครับ
ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ๋อ
ส่วนมากจะไปเทแถวสวนพริกเท่านั้นเออ
ที่สวนพริกเอาครับผม แต่ถ้าเป็น ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
เกี่ยวหญ้าให้งัวถากหญ้าให้งัวนี่
ถากหญ้าให้วัว
เออ
อ๋อ อันนี้คือสวนพริก
สวนพริกครับผม
แต่ว่าผลพลอยได้คือหญ้าเนาะ
หญ้า
แต่ว่าผมมองแล้วนี่เป็นหญ้าสายพันธุ์ดีเลยนะ
อันนี้นี่หญ้า หญ้าที่เขาเขาปลูกไอ้หญ้าอะไร
แพง อันนี้คือหญ้าแพงโกล่า อ๋อ เมื่อก่อนตรงนี้ปลูกหญ้า
เมื่อก่อนปลูกหญ้าเนเปีย
ครับผม แล้วก็โละหญ้าเนเปียออก
ที่ เนี่ยเกี่ยวไปไม่ชาตินี่ไม่ลำสูงๆมัน
ครับผม ตอนนี้คุณอาก็ปลูกหญ้ากับ
พริกปีนี้เลยมันลงพริกนี่
พริก อ๋อ
ทุกปีได้ปลูกหญ้า
ครับผม แสดงว่าวัวไม่มีราคา ก็เลยหันมาปลูกพริก อ๋อ แต่ว่าหญ้าก็ยังคงไว้อยู่
ก็เอาไว้อยู่ก็ได้อยู่
ครับผม แต่สวยนะ ไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะ หญ้าแพงโกล่านี่ใช้ได้เลยนะ
หญ้าต้นธรรมชาติ
อ๋อ ตัวนี้หญ้าธรรมชาติ
ครับผม
คือเรารดทั้งพริก ได้หญ้าด้วย
รถ ระยะด้วย
อ๋อ ใส่ปุ๋ยพริกได้หญ้าด้วย
ไม่ได้เอาทิ้งไง
อ๋อ ครับ อันนี้คืออาหารเย็น
อาหารเย็น
ครับผม เลี้ยงวัวกี่ตัวครับคุณอา
ตอนนี้มีอยู่ ตัวเล็กตัวอะไรด้วยรวมด้วยสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์ไทยนั่นแหละ
คุณอาเลี้ยงวัวพื้นบ้านเรา
เออเป็นบ้านเราแหละ
ครับผม อู้แต่หญ้ายาวสวยเลยนะ
โอ้ก็นานแล้วนี่ไม่ได้เกี่ยวนี่
อ๋อ
เกือบจะถึงเดือนแล้วมั้งนี่
ครับผม
ธรรมดามันสิบห้าวัน
ได้เกี่ยวเลย
เออสิบห้าวันได้เกี่ยวเลยใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้ว
อ๋อ ครับผม คือถ้าเราปลูกพริก ได้หญ้าแน่นอนเนาะ
แน่นอน
หญ้าสวยด้วยเนาะ อันนี้ธรรมชาติเลยใช่ไหมครับนี่
เนี่ยธรรมชาติเลย
โอ้ยาวนะคุณอานะ
ก็ก็ใส่ปุ๋ยมันก็ขึ้นแหละรดน้ำเยอะๆไม่ต้องอันนั้น
ครับผม ประมาณสักกี่วันถึงขึ้นครับนี่
อย่างนี้ก็ ประมาณสิบห้าวันหนึ่ง
สิบห้าวัน
ไม่เกินเดือนหนึ่ง
ไม่เกินเดือนหนึ่งเนาะ
เออ
ครับผมแล้วพริกที่เราปลูกพร้อมกับ ปลูกหญ้านี่ได้กิโลละกี่บาทครับทุกวันนี้
ทุก ทุกวันนี้ไอ้นี่มันเป็นสนมันก็ขึ้นแล้ว ตอนนั้นมันสิบแปดตอนนี้ขึ้นยี่สิบสองแล้วนี่
โอ้ราคาดีนะยี่สิบสองบาทนะ
ขึ้นแล้ว ฮอตก็ฮอตก็ขึ้นแล้ว
พอ พออยู่ได้
อยู่ได้
สบายไหมใช้คำอย่างนี้
ก็สบายทำงานตัวเองสบาย
อืม
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับผม
ได้ทุกวัน
มีรายได้เข้าทุกวัน
ได้ทุกวัน
หายากนะคนที่จะมีเงินเข้าบ้านทุกวันนะ
ได้ทุกวัน
รายได้ที่เราได้ทุกวันนี้มาจากอะไรบ้างครับคุณอา
ก็นี่ไงก็
พริก
เก็บพริกได้ ค่า กับข้าวกับเพื่อไปวันๆน่ะ
อ๋อ
ก็ได้สองคนก็ ยังไม่ได้ก็ห้าร้อย
เนี่ยเหรอครับโอ้ใช้ได้เลยนะ <laughs> ครับผม
ห้าร้อย ยังไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าได้เยอะมันก็ได้เยอะกว่านั้นอีก
อืม ข้อดีของหมู่บ้านเราก็คือน้ำออก
เออเราเจาะน้ำออก
น้ำดีมากๆอ๋อคุณอาปลูกหญ้าด้วยเหรอครับ
น้ำดีมากๆปลูกหญ้าปีกายก็ปลูกหญ้าหมดเนี่ย
ปลูกหญ้าสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
นั่นไงนี่
เนเปีย
กระเทีย
เห็นมีเนเปียกับ
อะไรก็เรียกตอนนั้นอะไร
ยาหวาน
เออยาหวานตัวนี้เรียกยาหวาน
กินนี่ อ๋อเห็นมีเนเปียกินนี่แล้วก็แพงโกล่า
เออเป็นละ
อันไหนวัวกินดีครับคุณอา
มันกินดีหมดแหละขอให้มีไม่ต้องตี
<laughs> ขอให้มี คุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรนะครับ
นี่ไงไทยๆแต่พันธุ์บ้านเราเนี่ย
ข้อ ข้อดีของสายพันธุ์นี้เท่าที่เลี้ยงนี่เจอข้อดียังไงบ้างครับ
มัน พอดีมันก็ เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เอาตรงๆ
ครับ
ไม่ค่อยมีโรค
อืม
ขนาดเขามีโรคอะไรเราเลี้ยงไม่เคยมีเลย
ไม่เป็นเลย
สามปีเนี่ยไม่เคย
ได้ฉีดยาไหมครับ
ไม่ได้ฉีด
โอ้ดีมากเลยนะ
ฉีดแค่ประกันโรคประกันเวลาปศุสัตว์เข้ามาแค่นั้นแหละ
ก็คือฉีดยาตามวงรอบที่หมอมาให้ความรู้อ๋อ
เออทำ เราก็ฉีดอันไหนไม่อ้วนเราก็ฉีดยาบำรุงฉีดฆ่าพยาธิ
ครับผม แต่ว่าวัวสมบูรณ์นะ ฤดูนี้หายากนะไซส์อย่างนี้นะ
นี่มันยังกินยังไม่อิ่มเลยนี่
อืม ครับผม
ถ้าธรรมดามานะเว้ย
แน่นดึกเลย
เนียนตึก
ให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่
ไม่ได้กินอะไรก็กินหญ้าแค่นี้แหละกินฟางแค่นั้น
หญ้ากับฟาง
เออแค่นั้นแหละ
ตอนเช้านี้ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
กินฟาง แล้วก็ พอสายๆประมาณสักเกือบ สี่ห้าโมงอ่ะก็หญ้าอีกรอบ
อืม
แล้วก็เย็นแค่นั้นสองรอบ
ครับผม
ช่วงนี้
ให้กินเป็นเวลา
เป็นเวลา
ไม่ได้ให้กินทั้งวัน
ไม่ได้กินเป็น
ทำไมต้องให้กินเป็นเวลาครับคุณอา
ถ้าเราเราให้กินบ่อยใช่ไหมมันจะร้องเรากินเป็นเวลานี้มันไม่ร้อง
อ๋อ
มันก็อยู่อย่างนั้นในของมันปล่อยไล่เข้าคอกมันก็นอนรอกินเลย
<laughs> รอกินเลยโอ้ครับผม
เออมันไม่ได้ น้ำเราก็ไปนู่นเปิดมันเดินไปกินเนี่ยนั่น
อ๋อ อันนี้คือพื้นที่ใหญ่เลย
ครับ
อันนี้คือที่ให้เดิน
เออ
กี่ไร่ครับคุณอา
เที่ยเดิน ตอนนี้ก็มันสิบ
สิบไร่
กว่าไร่
ล้อมอย่างนี้เลย
นู่นถึงอีสานเขียวอ่ะ สวนพริกนู่นอ่ะ
ครับผม ถึงไม่มีหญ้าให้กินแต่มีพื้นที่ให้เดินนะ
อ่ามีให้เดิน
ถูกต้องไหม
มันร้อนเราก็ไล่เข้าคอก ไปออกมาให้เย็นๆ
อ๋อ ครับผม แล้วผสมยังไงครับสายพันธุ์นี้
ก็ บางทีก็เอามาทับ
ครับผม
เออมันก็ออกลูกสวยอยู่นั่นแหละ
อืม บางทีก็เอามาทับ
เออบางทีก็เอามาทับบางทีก็ธรรมชาติมัน
บางทีก็ธรรมชาติ ระหว่างทับกับธรรมชาตินี่ เวลาขายไปนี่ราคาใกล้เคียงกันไหม
มันก็ใกล้เคียงกันแหละมันก็ออกลูกมันก็สวยเหมือนกันแหละ มันอยู่ที่
อืม
พ่อพันธุ์มัน
ครับผม
อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยแหละ
ครับผม สอบถามนิดหนึ่งครับคุณอา สิบไร่ ถ้าไม่ทำนาแล้วปล่อยให้กินนี่คุ้มไหม
มัน ช่วงช่วงนั้นหญ้ามันเยอะแล้วเราก็เอาเข้าไว้ตรงนั้นแต่เราก็ทำไง
อ๋อ คือคุณอามีหญ้าเหลือเฟือ
เออเหลือเฟือ
ใช้คำนี้ได้เลยนะ
ใช้คำนี้นี่เกี่ยวเนี่ยเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยสวนพริกเนี่ย
โอ้ <laughs> นี่แหละครับ
เกือบสองไร่อ่ะ เออนั่นแหละ
อันนี้ก็หญ้าเราด้วย
นี่นี่ เออนี่ก็หญ้าเราด้วย
โอ้ โอ้สวยนะ
กินเหลือเฟือ ถ้าฝนตกมาเนี่ย กินยังไงก็ไม่หมด แต่เราไม่ขาย
ทำไมถึงไม่ขายครับ
ไม่ขายเอาไว้ ให้มันกินจน มันนอนเลย
<laughs>
<laughs> กินจน
จนเบื่อเลย
เออ
ใช้คำอย่างนี้เลยโอ้
ใช้อย่างนี้เลยถ้าฝนตกจริงนะไม่ใช่นะ
ครับผม เหลือกินเหลือใช้เลยหญ้าที่นี่ <laughs> ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เหลือกินเหลือใช้เอาแต่สวนพริกก็เหลือกินแล้วเยอะ เอาก็หญ้าเราเยอะ
โอ้หญ้าเยอะเลย ใช้ปุ๋ยอะไรครับคุณอา
ก็ หว่านยูเรีย
หว่านยูเรีย
เออยูเรียฝนตกมานี่ หว่านยูเรียเลย
ครับผม แล้วได้ใช้ขี้วัวผสมบ้างไหมครับ
ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ๋อ
ส่วนมากจะไปเทแถวสวนพริกนะเออ
ที่สวนพริกเอาครับผม แต่ถ้าเป็นหญ้าที่เราปลูกก็ใช้ยูเรียเนาะ
เออใช้ยูเรียผสม
แต่ว่าตัวของมันก็ถือว่าผมว่ามองก็สภาพดีนะ
ก็ดี
ป่วยง่ายไหมพวกนี้
ไม่ค่อยปุ๋ยหรอกเพราะว่าเราให้กินอิ่ม กินน้ำ สะอาด
กินน้ำสะอาด
เปิดเนี่ยเปิดวันละโอ่งอ่ะคิดดูวันละโอ่ง
น้ำทุกวันนี้นะ โอ้
เปิดวันละโอ่ง
ครับผม โอ้ แต่ว่าลูกมาหลังๆสวยเหมือนกันนะคุณอาเนาะ
เดือนหนึ่งน่ะสองตัวนั่น
โอ้
นี่แม่เนี่ย
แม่พื้นบ้านนะ
นี่แม่พื้นบ้านเนี่ยแม่
ครับผม แต่พอผสมไปแล้วสวยเลยนะคุณอา โอ้ สวยนะผู้ชมครับ วัวของคุณอาเขา แต่คุณอาเขาบอกว่า ของกินเหลือกินเหลือใช้
จริงหญ้าเราเยอะ
<laughs> ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
มีคนมาซื้อบ้างไหมครับ
มี ลุงป้าเขาขายทุกวันเลยหญ้า
ขายหญ้านะ
สอบละหกสิบบาท
มีคนซื้อ
โอ้เยอะแยะ
<laughs>
ไม่มีแต่หญ้าจะขาย
โอ้ ขอให้มีใช่ไหมครับนี่
เนี่ย
ตามนี้ได้เลย อืม
ว่างๆเราก็มาถอน
ครับผม
ให้มันกิน
ผมมองเนาะ ชาวบ้านเราเนาะ ถ้าวางแผนเหมือนคุณอาอยู่ได้สบายเลยนะ
ก็อยู่ได้สบาย เราก็เก็บพริกไปวันๆได้วันละสามสี่ร้อยก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม เคยคิดไหมครับว่าเราจะต้องมาทำอย่างนี้
ไม่เคยคิด แต่ก่อนก็ทำนาเห็นไหมเนี่ยแปลงเอามาทีหลังมาปลูกพริกปลูกหญ้าเออเราก็สบายไม่ต้องไปเดินไปเลี้ยง
อืม ครับผม
แถมได้เงินด้วย
อืม แสดงว่าตอนนี้วัวแทบที่จะไม่ได้ปล่อยเลย
แทบจะไม่ได้ไป
ให้อยู่แค่ในพื้นที่ของตัวเอง
อยู่แค่นี้
อ๋อ ครับผม คอกก็ไม่ได้ปิดด้วยใช่ไหมครับ
ไหน
คอกเปิดตลอดเลยใช่ไหมครับนั่น
เปิดตลอดนอกจากไล่เข้าถึงปิด
อ๋อ ครับผม แล้วเวลาวัวนั้นเป็นสัตว์นี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับ เวลามันขึ้นนี่
โอ้เดี๋ยวมันร้องเอง มันก็โดนไอ้มันโดดไอ้นี่
ตดคร่อมกัน
โดนเข้าเพื่อนมันนะ
อ๋อ ตัวเมียหมดเลย
ตัวผู้กับเนี่ย
อ๋อ
ตัวเล็กสองตัว
ทุกวันนี้ราคาวัวถูกนะ
ถูกถูก
อยู่ได้ไหม
ดู ว่าอยู่ก็เคยเลี้ยงก็ไปงั้นแหละ
ครับผม แล้วที่เขาบอกว่าเลี้ยงแล้วขาดทุนขาดทุนล่ะครับคุณอา
ไม่ขาดทุนอะไร
อืม
เราไม่ได้ให้กินอาหารอะไรเราก็กินหญ้าปกติ
เคยซื้ออะไรให้กินไหมครับ
ไม่เคย
ตั้งแต่เลี้ยง
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อหญ้ากับฟางแค่นั้นจริงๆ
กินแต่ฟางกินแต่หญ้าแค่นั้นแหละ
อ๋อ แสดงว่าหัวอาหารนี้ไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มี ไม่เคยให้กินหรอก กินแต่หญ้าอย่างเดียว
เน้นหญ้า เน้นฟางอ๋อ
แค่นั้น
ครับผม ภูมิใจไหมครับเลี้ยงวัวนี่
ก็ภูมิใจอยู่ อยู่แบบสบายสบาย
อืม แสดงว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตมีความสุขมากเลย
ก็อยู่บ้านก็มีความสุขกันเนาะ
อืม วัวพื้นบ้านเราเนี่ย
สี่ตัว
สี่ตัว
ตัวตัวเล็ก ขนาดนั้นแหละตัวหนึ่งแล้วตัวใหญ่ก็รุ่นรุ่นนี้แหละ
อืม ครับผม ได้ตัวละเกือบตัวละหมื่นเนาะ
ก็หมื่นอ่ะก็หมื่นครับได้ได้สี่หมื่น
ครับผม อืม
ปีนี้ยังไม่ได้ขายเลย
เพราะว่า
ปีนี้มันราคามันตกเลย
ราคามันตก อืม อันนี้คือหญ้าที่เราถางจากสวนพริกเลยเนาะ สวยนะครับหญ้ากองนี้นี่
โอ้ย
<laughs> ถ้าตีเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่ครับกองนี้นี่ <laughs> หลายตังค์อยู่เนาะ
หลายตังค์อยู่
ถึงไม่ร้อยหนึ่งครับนี่
ถึง
ถึงนะสองกระสอบนะ
สองกระสอบเลยใช่ไหมครับ
สองสอบร้อยหกสิบละ
ร้อยหกสิบบาท อืม
ร้อยยี่สอบหกสิบบาท
ครับผม แสดงว่าวันวันหนึ่งก็หาเงินได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าตีเป็นอาหารสัตว์นะ
อยู่ดูมันรู้เวลานี่มันรอกินเลย
อ๋อ นี่คือเขามารอกินเลยใช่ไหมครับ
มารอกินเลย
อืม
อืม